ต้องอ่านให้เยอะกว่านี้ ต้องเก่งกว่านี้ ฉันต้องอ่านอีก เพื่อที่ฉันจะเป็นหมอ
ถ้าอยากเป็นหมอลองนี่สิ
ทำไมช่วงนี้ฟอร์มตกจัง ทำแต้มไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเลย
อยากทำแต้มได้เหมือนเมื่อก่อนไหม ลองนี่สิ
เฮ้ยเล่นอ่อนแบบเนี้ยอย่าฝันไปเป็นนักแข่งอีสปอร์ตเลยไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้
อยากชนะไหม ลองนี่สิ
สภาพรถแบบนี้จะไปแข่งชนะใครเขาได้
อยากขับรถเร็วไหม ลองนี่สิ
ฝันอยากรักษาชีวิตคนอื่น ต้องเริ่มจากไม่ทำร้ายตัวเองด้วยบุหรี่ไฟฟ้าก่อน
ควันเท่แค่แป๊บเดียวแต่ฝันเราใหญ่กว่าตั้งเยอะ
เล่นเกมให้ใช้สมองไม่ใช่ใช้ควันมาบังสติ
จะเข้าโค้งยังไงก็ได้ แต่อย่าหลุดโค้งชีวิตให้กับบุหรี่ไฟฟ้า
อยากมีความฝันไม่จำเป็นต้องพึ่งพอต